<ไ>มาแต่ละคนลจะได้ยังบอกใหเอวันเอวติงสิงกะเบลดดดูดว้าวเตคําตีนะทุกคนมันครับฮะอีซี่แอนถอดก็สามสิห้าตัวเนี้ยสมห้าอันโบแซบเลยนะฮะอันนี้ยังก็เขากาะเพื่อ <colorful> ม oh, oh, right? ันตะเมื่อวานนี่เอาขวตู้ไว้นะมนกันนะ วันนี้เราคลิปด้นนะทุกคนวันนี้ครับมีสาวสวยนางงามคนปัจจุบันมิจูนิเวิร์สบรลเลเวตเนี่ยฮะได้กระเป๋าอใจเออพอใจมาเยี่ยมบ้านเพื่อนซีไปเที่ยวเมืองหลวงนะตอนนี้กำลังติ๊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 งมาเลยทละคนสบายดีสบายดีสบายดีมิตรภูมิงามนะ No filter เดือนนี้ฮะทีบอกก่อน No filter ฟิวใจพคนจมูเวียงคนมาเวยปากท่อพคนช่างต้มไก่ก็ไปหาพัดเป็น40เออเออเปลี่ยนอะไรอ่ากัดทันอยู่คักสิคินบอกบอกกินกี่ยันนะเงินเกียร์เงินเกียรยากได้อยู่หักเงินเป็นไรยันนั่นนะมาทิพย์ไทยให้เลยค่ะนั่งริ่งก็ได้บอสอันอยากขายอยู่หักเงินันเป็นโบทันทุเจ้านะก็จะแล้ พอดีเย็งม <I love, S 1> <and> ันกระเทือนนะมันกำลังกินพัวเลยเห็นปุ๊บพราะวันห e ้าก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีเดี๋ยวเอาตำมะหุงซะเอาแบบโบเพ็ดเจี๊ยบชอบเขาสวยเขาสวยเขาสวยห้องน้ำนี่รถกระทเทาะม่านได้เข่าได้ได้ท่าเจ็บทองน้ำเออกินไปกินมาบอสกันมันก็เข้าได้อยู่มันหนักลำบากไหมหนึ่งมากับพอดีมียังก็ตอนทับเพื่อนเขาเอินยังก็อันนี้เอียงนะเขาเอินยังไร ก็ปลาบ่อละปลาละปลาหัวแล้วก็ทอดทอดประจำทอดเครื่องในไก่พี่น้องเครื่องในไก่โบแมนหลอดลมไก่เออเครื่องในไก่เดียวคนละงงเลยหนึ่งเนาะบอกไปบอกมากับโบแซ่บมือนี่ไงเนี่ยเป็นไก่เป็นไก่หัานนะหัานหนึ่งบนแล้วคหั่นหนึ่งบนแล้วเอาเมื่อจะโตมือนี่ก็ได้อยู่ประมาณฮะสต็อกในในตู้ ขัวมือนีหาร้อยหกร้อยมหนหาร้อย้มือหกร้อยเต็มตู้หะกีได้อยู่มือสหซีบเท่านั้นแหละกับพืนแบบธรรมชาตร์เลยสี่หัดซี้อนึ่งอยู่ได้เป็นทิศรประวัติทิศหนึ่งแต่ก่อนสี่มือห้ามือสมัยช่วงเขาขายดีๆพี่ๆก็สามมือมือเพือตันหนึ่งตันมืออละร้อยเอมือละร้อยร้อยไปสองรอย วัดชิปปิ้งอยู่มันกระเทินน้ำไฟกับมันหยุบเลยอ่ะนะแต่เลยไปว่ากัแปดกับโมงจนอลไอ่เลยาเมกลังารนับจากมันไม่เพื่อเท่าเพื่อทานเพื่ออ่ไงอีกเลยมันก็เลยเบเบรบเนี้อีกนึเมื่อยเป็นไขมาหามื่อยเลยอันนี้เป็นอยู่เลยเนี่ยปากยังแบบกินยังคมคมอยู่ หรือว่าเอาเอาเอาอันนั้นเอาอันนั้นมาให้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาให้คนกินเนี่ยมกระทันมกระทันไปเปะเนาะไปเปะเออเป็นตะแพงตะแพงเอามาทงเนี่ยให้เกินเลยจุเพิร์มาสิบะจะมากินข้าวทุกคนตืบอ่ะบากินข้าวกันเถอะเจ้ข้าวเป็นไหก๋อยก๋อยปลาปลาลับปลากินเรียกแม่สาว หากินแะน่อันได้า0นาทีเขาแล้ว,ลวมามามาเก่งเนี่ยเสร็จให้โน้มน,น,น,นีนะเพื่ <c oughs> อเสไ็จกินในพิดิปีหนเลเลยดเลยอยู่เ็กินอยู่มักกระท,นะทนันมักระนคุณศจีนสีมันแน่วหาันมขาวสีมันแน่นี่เลือกตัวมันแน่เดีวยวพอมันแบบไม่พอแนหน,นึ่งดอกนเอออาไปได้เลาไมึงี่นึน่งก็คือหมักสมมอเนาะคุณศาตัดจีน อันนเกดเกดตำุดเกดโลคอร์ส่จ้าน่จาต้งกินเนื้หนักต้องกินหมากแบบนี้่อันนึงแบบโลคอรสชุดอะไรฮะคันแบบอันคันแบบพรีเมียมหันโลหนึ่งลสองรอยอันนี้โลหนึ่งสามซิกอันน้ม่สิบกรอบสีหอมสิเซู่ได้กินกัสิ้นยถ้าเคยกินทางแหล่นะคุัดเอ มีปีกไกหมดแล้วพือเส้นหัวหนาวกอยเ่็กสีอีกไปเห็ดยังไงพอไปเด็นน้ำาน้าไซื่อมันจะเป็นไม่กินจิ้มจืดนเดี๋ยวประเประเทศมาจะกินกินอ่อื่นมาบ่งไฟจะคาวเราเป็นอยางงเหมือนเราเป็นสนสนเนาะแล้วอย่างแต่ข้าบริกกนเ่า เดียวสิข้รม่อหมอมากขอกข้ลบา่ะแเสปีงป่าะเสิตมากป้าวันนี้เจ๊ขาวเพิ่นขายิ่งไก่ดีเนาะพี่น้อะจนเบิดป้าดีตาจนเกียงก็ป้าป้าไปซื้อคนขายดีเนาะวันนี้เนาะปีงไก่เนาะ เออเรากินเบิร์กัตโต้ส่ได้ข่อยอยากขยากินตนาบอมเบนต้นนาวขาขาวเเขากินต้นนาเขาไ่จะไปกินยูไสจะมาถึงตันเนาค่ะไ่บอกก็บอกแบ่เ่อยังมีบ่ยออยจะขาจะขายปิดปาเนาบ่อมเบนปลาเขาเอิญยังต่อเขาเอิญป้าเอือกไปไปนะเขาเอิญไป ปลากระเดก่นปส่งเขื่องบ่กเอาเอือบใส่ตู้เย็นไปลนแล้วมาเาปีมันสมมีกินแมนกินนั่แล้อมามกินบอเขามากินแนวนั้นได้ผู้เฒ่วค่ะนันนนได้เขาเอนนนนได้นเฮ็ดโดนเพอะจะท้าอนไปยังประโจนประโจหรือว่าหรือว่ามันบอกว่านนามนี้คือสิปิตไว้เนาะมนี้เนาะไกลเขาเบิดเลยไกมดเลย ใส่อว่าขายจักมือใส่มือเลยอะไขวัดนี่มาเจะเขาบ่บ่มันนอนบ่ได้ไขวดกระดูกกระเดี่ยวบ่เออมันปวดมันแบบว่าปากจืดปากจางนะเออไข่แน่แล้วเส้าแล้วมันจะเดิกเลิกเป็นใหม่ค่ะขาวบาดยั่งส์นอนเป็นน้ำนอนเดิกปรจานมันนอนบ่ได้เขาอิ่นน้ำบ่ได้เลยเลยพลิกไปพลิกมาปวดพลิกขาซ้า้กับปวดกระดูกพลิกทางตัวก็ปวดกระดูกไม่ก็เคยเป็นบ่นอนตะเข่งเคยเป็นยุ่ไข่ไข่กระปูแต่ผลละ ปวดกระโูกกระดีอ่เคยไข่กระปูกเขาเหรอตะกี๋เออมันปวดกระโูกกระดีอ่ปวดปวดมือปวดน้ำคอน้ำยังหะแหละเออแม่ตามหอกตามแขนไข่กระโูลกแล้วกระลูกบ่ได้เปิดแอกับเปิดกันหนาวเขาเปิดแอกับทอดอีกลอทอันนี้ยังหม่ำมะเดื่อเขาเนี่ย้ำมันมันเองเหรอน่น้ำมันมันเองจะบอกกระทานน้ำมันเน่ยน้อยหนึ่งบัดกระบะไปทุกคนรีบกินกัน มนาวงเจขาวีเบิ้งชีบมึงลองซีเบิ้งชีเบิอะรคือเบยอนลองชีก่อนลองซีเบิ้งประกาจังวิจาณเอเปิดเปิดปะเดิมมาลยจ้าเองขอมาแซ่บเหรอแซ่บของาแซ่งแบบตวไม่อยากแพ้ทำมาแซ่งก่อนแท่จะได ไม่ได้มกินถึ้แงเป็นแบบ่าจะก็แเลนเลกากเขาว่ที่จะได้ะวมาแบ่นะบ่อนี้น,นะหรือว่าเป็นปาเาเองบ่สบายจะไข่ได้จะขาวจะไข่เด้จาปากจะไม่อยากจ้าง ก็เสี่ยและมีอาแกงมังกราแพิคาเลยแหละตอนนี้มันมีครทำไยากมังกรยาเกบเผ่เสบเนาะแบบักถั่วเนาะแต่บักถั่วยงเขาที่นี่ก็เหนื่อยเหื่อยเหื่อเนื่อยันเทาอเห่าาแล้วไปจังสันแหละ

เมื่อเราป่วยมาเราขายเบิร์่อนยังย่งสองบิ๊ต้องบีหนึ่งหรือสองบีหนึ่งเมื่อค่ะคนใช้ดอนปะ่วยเองดิยูดอนนะน่ะดูดอนนี้บ่อสองมือขั้นตัวดิฟเมอนกัสองมื่นสามมื่เจ้าแล้วเพราะว่าคุ่งนเขาเบื่อเลยทำไมเดือนหนึ่งสองเดือนสามเือนเออเดือนละเท่อ่นะนะใจจะไหนขึ้นอยาหิวข้าว เป็นได้ดเลยอันนี้ย่างวุ้นเส้ติดซื้อกันป่ะติดซื้อกันป่ะอันนี้ฮะติดซื้อกันป่ะซื้อมาเหมือนนิดเลฮะเส,สน้นแ,แบบนี้เหรอเอออ้ยแบบนี้ติเห็ดเองจังไดบ่บ่บ่มันปกติมันบุป็นเนี่ยนีดนะเอาใส่เส้นได้ปะเขาใส่ใบหนาวได้บ่ลวะปลาบ้านได้ใส่ใบหนาว ไส่เลยจะเข่ามีสบะดเออกล้วยป้าเม่นบะข้ามาขู่วันนี้ใส่จ้ากะตกใจแค่มันก็มาเป็นแนวนี้ซื้อมาใหม่แต่พอหวานเบิ่งเศรษเบ่งๆพอหวามันแม่นั่นเมื่ออื่นจัดการกับเมื่ออื่นไปคิดคือกันบ่ไม่เห็นอ่นี้แหละเม่นปะเออมันส่งบั็กหน้าแม่เขาส่งบั็กหน้าเขาก็ไปกินลาป่าโดนหลับกัเลยบ่อันนี้กับบอลเซฟเข้มถ้าเท่แบบสูตรเท่าเองนะเซบ บออันไหนงินแล้วพันดาเออล็อกสุดนี่ลอกสุดนี่กลีมันเอือบหายเดี๋ยวมันมันพวัวไก่มันตัดมันอดเลยอดหายแบบอยู่จพักันกินข่าวมอยในหนึ่งจับมือเมื่อจับมือมาสามอันนี้เดสองสาวดีเมนอไปย พอนนอดไปช่วยเวียงจันเดี๋ยวแม่กะ่อนอยู่เวงะไปหาเา,าบอ,อไป,าาป,ห,ปหาจเจเจล้วก็ลูกเสือเจมหกพอได้เห็นดนดนเนี่ยนะพอเป็นหมู่กับรุ่นน้องเลยโบแม่เป็นหมู่กับรุ่นน้องอยู่ของการอยู่เวียงเดยพอมาเจอเออบปนอะไรมาหูก,กันันแม่นบดหก่ระเดาเลยแหละไอ้พ่อนกพอเบรเดาอยงเถอน่อนแม่ค่ะเถิ่คือแม่ คือคือดเบาบดย่งคือแม่ยูจิมมุกก็คือแม่เลยบึงคือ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 อดีตเนะอทีตคนยังวัดอดีตคือเบิร์พ่อแม่บะกพ่อแม่คือกันกินเยอะเลี้ยับสีกับสน่อยเด้หน้าตาท่านคือแม่ก่ งามเนาะเป็นแทั้งแต่แพงใช่คุณพ่อโอ้คันใดพ่อผัดคมใดวันนี้พิ้วพิ้วหันข่าไดแม่์อันเลิศเม่ยิ่งผู้ชายอันเลิศแล้วก็แบบน้าผากก็งาองามาแล้วก็คุ้มกับยกใหญ่มากจั๊กหมันกับอดีเนาะอดีตไปซื้อกันยุดแล้วเนาะร่างเราลูกเแต่ผมบอกลูกถอยเลน เปิดเนี่ยนะมัมมัมนี่ซีแซบอยู่มัมฮักไปดูอุ่นให้สมเด็หาออมาได้อยู่ปะเอาสินงัวแซบโยอันนี้จะทำว่าให้มันแซบแซบคือโอ๊ยมักไปกินแต่ตำตำดิบเพิ่นฮะเมื่อไหรสร้างมาพิซแครดอกรนดี้อะเอาคนระนาดนึ่โอ้ยหลายเขาสั่งขนาดนั่น ประมาณสองสุดประมาณสองหรือสามกับอันนี้สั่งกับดอกกระดี่สั่งยังบอพอกันโอ้แต่เลย่แค่แคเพิ่นบอกพิ่นได้น้องน้องเป็นนางงามเด้พิ่นก็เลยดีใจนะทุกคนกาให้เพิ่นกินกนเพิ่นเสีอายเพิ่นก็จับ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 อยู่ จัดการยังอีกสองปีผ่านลงเองผบายเลยเลิศเลนหนึ่งสะพึงเลสสองนี่อืมเพินสวยปีนี้เอาอันนี้อีกปีหน้าเอาอันนี้เออนะทุกคนกับเม้ามอยท่านนี้แหละเพิ่นมาเวเพิ่นกับบริกินทั้งหลายเพิ่นให้ต้มไก่แต่บริษัเห็ดต้มเหมือนเพิ่นย่านเพิ่นนั่นเห็ดยูดังแต่ยามันบดบดอยู่แต่เดียวจะเห็ดจะเขือนสองหลัก ต้องเอาออกก็เลยต้เอาออกอีกปกัอันนี้สาวปีเลยโอ้พราะต้องเอาออกเลเปลียนงใหม่เพราะว่าบ่เพราะว่าอันนี้ซิลิโคนซิลิโคนมันก็ฮดขึ้นไปในกระบจากเมห็นให้ดังเฮิร์นเนาะแมนดังเฮินก็ไปเชี้ยเงินอีกแล้วมันแบมเ ยิวงนาเขาก็วันนี้คือเก่าทีนะแมนทุกคนยังเห็นยุ่ยแบบว่าสาปีเปลี่ยนเธหนึ่งาปีเปลี่ยนเธหนึ่งาก็เรื่องซิลิโคนดีๆตลอดปีว่าปีสองปีก็เปลี่ยนเบอร์กระบอกอันนี้แย่งแหวนบอร์ตัวเองลายโพดพวกเปลี่ยนเยอะๆแรกแต่ความพอใจคือคอยพยายามมันว่าสิไปเห็ดไปเห็ดมันแมนมันมีปัญหาแน่ๆมันแล้วแต่คนคือเฮากับบางเทือกันนะ ในหนึ่งวันสัปนนะทุกคนลาและฝากากดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เด้๋เด้อบายบาย,บายสบายดี